แล้วเมนูรอบนี้เป็นอะไรนะ Gwen สาม Archangel's ผมไม่เห็นภาพ นี่ Gwen สาม Arc แม่งเอาของเอาต้นเกมไปฝากของที่ใครวะโซอี้อย่างงี้เลยโซลกะ ถ้ามามาก็ฝากได้เราถ้าเล่น Gwen ผมควรภาพที่ผมชอบเล่น Gwen ที่สุดคือถ้าไม่ใช่เค้กหกอ่ะก็มีอยู่ภาพเดียวแบบต้นเกมเล่นเค้กเพื่อ เพื่อปั๊มเค้กไปส่วนหนึ่ง แล้ว late game drop เค้กเหลือสองเราก็ไปลงตัวเก่งๆแบบ warrior แค่สองแล้วไปลงอย่างอื่นนะลง preserve ลงโคโนลงที่ไม่ใช่ตัวกากแบบโซลกะจิงอะไรพวกนั้นนะเอาออกให้หมดเค้กก็จะเหลือแค่บาทกับกับ Gwen วันนี้ผมเจอ Loot Subscription ทั้งวันเลยวะ เอ้ยมันมี Anvil Buffet นี่ว่ะ น้องลืมอ่ะไปทางสนุกอย่างเดียวเลยอ่ะเมื่อกี้มี Anvil Buffet อ่ะเราเราคุม item ง่ายอ่ะเห็น Loot Subscription แล้วมันใจมันอดไม่ได้เลยโทษ
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะพร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม แพนโดล่าครับวันแรกชอบแพนโดล่าเลย มีล็อตอันหนึ่งครับอ่ะอืมเยี่ยมซับสองบาทเรื่อยๆ ผมอยากชนะต้นเกมอ่ะเอาเทมเรดเดอร์แล้วกัน เทมเรดเดอร์ดีสุดอ่ะ เนี่ยแล้วผมเปิด Portal ได้ด้วย เปิด Portal ใช่ไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึง ต้องอย่างนี้วะ อยากลงตัวแท้งไป เอ้ยได้แล้ววะอาร์คแอง อ๋อเราได้ชิ้นส่วนชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งใช่ไหมอ๋อไม่ รูท รูท subscription ให้ผมมา ให้ไอเทมชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งมา พูดถึง Gwen ถ้าใครชอบเล่นนะ Gwen starter ไม่มีเค้กแล้วอยู่ดีลง Gwen ตู้มไปเลยกับ กับสตาร์ทเค้กไปก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็น Gwen นะเก่งกันคนละเรื่องเลยนะพวก warrior มาเลยมีเหตุผลว่าทำไมต้องต้องให้ฟิลล่าแบกไปก่อนไงเพราะว่าถ้าคุณไม่สามารถถ้าคุณไม่สามารถ starter เค้กได้อะอ่าผมใส่นี้นะมันได้ต้านเวทอะใส่เรียวไป damage เราอยู่ที่ถ้าคุณเพิ่งลงเค้กตอนเลเวลแปดแล้ว roll หาเป็นบอร์ด warrior preserve อะ Gwen มันจะ drop ลงนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีเค้กเออมันไม่ได้ damage จากเค้กต่อให้เราเล่นเค้กสองก็ตามอะงงปะไม่น่างงนะป๊อปปี้มา วิดคาร์บอะเลย ไม่มีที่ลงอยู่ดีเอาลงแทนเชลวาน่าได้นะ เดี๋ยวมันกูสุ่มได้อันเดิม ทำไมทำไมผมสุ่มได้อันเดิมสุ่มแบบใดตอนนี้ชนะมีสองท่านะท่าแรกคือขายชาวนาขึ้นเวล ท่าที่สองคือซื้อชาวนาอีกตัวหนึ่งก็จะได้สิบสองบาทขายชาวนาได้สิบสี่กดขึ้นเวลได้ ลุ้น สองเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนจะได้ด้วยปะ โอเค ลุ้น สองเปอร์เซ็นต์ ซัพพลายเออร์สามเมนูที่ผ่านมามาช้าเสมอเมนูนี้แปลว่าอะไรครับ สามอันที่แล้วมาช้าเสมออันนี้แปลว่าอะไรครับก็เหมือนกัน <laughs> Same เฮ้ยแต่แต่รอบนี้ตลกนะทุกเมนูที่สั่งไอเทมมาเยี่ยผมสามารถหาไอเทมได้ให้ทุกเมนูเลยแต่ผมดันหาตัวละครไม่ได้ทุกทีชอบหาตัวละครให้ได้แต่หา หาไอเทมให้ไม่ได้ต้องคงมาตรฐานไว้ครับช้าเหมือนเดิม แต่เคได้น้ำตาปกติตามสถิติเมนูตามสั่งของเรายังไม่มาเหมือนเดิมลงจริงไปก็ไม่ช่วยอะไรใช่ไหม อันนี้อาร์คแองปลอมนะ อาร์คแองจากไอเทมเรดเดอร์ ลงจริงไปยังไม่ช่วยอะไรเพราะว่า เพราะเราไม่มีเค้กถ้างั้นผมน่าน่าจะต้องรอเล่น Gwen ทีเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะ portal หกแล้วนะเนี่ย portal ห้าแล้วเนี่ยแค่ขาดไลท์ตัวเดียว <laughs> จะ portal หกอยู่แล้วเนี่ย อ่ะซื้อจริงเผื่อเล่นเค้กหกแพนโดล่าเบนซ์มาหยิบไหมหมุนตัวละครเหรอนะไม่หยิบดิ เมนูมันให้เล่น Gwen ไม่ใช่เหรอแพนโดล่าเบนซ์ใช่ไหมผมพิมพ์ว่าเบนซ์นะถ้าเบนซ์ไม่หยิบครับ streak เรามาดีนะครับตานี้ขอห้า streak ได้ไหมน่าจะได้ปะคนนี้ไม่มี trade เลยเลยมีแค่แบทชั่นปิ้ว น้ำมันไม่มาจริงว่ะน้องนี่ผมอยากผมอยากสองดาวทั้งบอร์ดมากเลยเนี่ยเนี่ย เหลือไปทำไมอ่ะ อ่าไม่ไม่ขอเยอะก็ได้ถ้าไม่สองดาวทั้งบอร์ดฟีโลไลท์อ่ะฟีโลไลท์ขึ้นไม่หกผมลงโพเทลหกเลย โหแม่งขาดบาทนึง ต้องขายใครเนี่ยไม่ต้องขายป๊อปปี้ที่พี่ต้องห่างไม่เกินหนึ่งแรงใช่ไหมถึงจะเล่นด้วยกันได้ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้เลยเลย ได้ทุกคนได้ตัวละครสองดาวมานะ ได้ซิเลียนมาซิเลียนขายได้ห้าบาทเองอะน้องนี่เราสิบบาทได้ไหมอะสิบบาทคือต้องขายจริงอะ สุรกะมาง่ะ อืม อืม เอ่อไม่มีล็อตเพิ่มไม่มีน้ำตาเพิ่มของแท้งมีอะไรอะสติลฟาสฮาร์ดอีกแล้ว คนไฟก็ไม่อยากใส่ เออจริงๆเอ๊ะไอ้นี่ใส่ได้ดิ ก็คือไปเล่นไอ้นั่นอะฟิลล่า บอร์ดจบเราคือ เราคือไอ้นั่นอะ Warrior Preserver อืมเลือดเราเยอะอยู่แล้วเอาเลือดมาไม่ช่วยอะไร แม่งไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย ซ้ายซ้ายคือดีสุดนะครับ บวกหนึ่งเก่งเสมอ
I'll make this look like magic.
เก่งอยู่นะ เก่งอยู่นะ ดูดีๆแล้วก็ว่าไม่ได้นะครับ ถ้าดูดีๆแล้ว ว่าไม่ได้แต่ก็จะชมได้ไหมไม่รู้นะครับ นั่นนะเด็กครับ นั่นนะเด็กเน นั่นนะเดสกา อ่ะแล้วกูแพ้เลย เออ บอดอะไรวะไพโลบัตเขามีอะไรสองดาวไหมเราแพ้ ไม่มีเลย แล้วอ๋อเราก็ไม่มีเรามีแค่โซอี้ตัวเดียว <laughs> อ่านี่ไงผมมีกาลิโอ ผมมีกาลิโอ ผมมีลาบาดอนตรงนี้ จริงๆผมว่าอันนี้เราเปลี่ยนไปให้ เฮคาริมดีกว่า เฮคาริมน่าจะใช้ได้ดีกว่าสี่บาทแรกผมมายังยังเนาะ แต่รอบนี้การเงินดีนะ สามหนึ่งห้าสิบบาท เพราะว่าเรา win streak มาห้ารอบหกรอบเลย สามหนึ่งก็ชนะ อันนี้ไป lose streak ได้เลยนะ ได้อยู่เรื่องการเงิน เราต้องการล็อตครับ ผมมีน้ำตาลหนึ่งอัน ขั้นต่ำถ้าถ้าไม่มีคุม item หรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับคุม item ขั้นต่ำผมจะหาให้ประมาณสองอันนะล็อตล็อตอยู่ที่ลากัน กระทะตัดออกไม่ไม่น่าได้อยู่แล้วลาจริงๆลากันนี้ก็ไม่ค่อยน่าได้ปะเหมือนจะได้ปะ อ๋ออีกคนนึงมันจะแย่งกับผมอะ ขอบคุณครับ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 ผมแล้วเราได้ลากันมาด้วย ซึ่งลากันเราก็เล่น ในพีเซิร์ฟเวอร์รอบนี้ไป warrior หกได้นะ มี warrior บวกหนึ่ง มาแล้วว่ะ ไอ้นี่ตัวแรกของเราสี่บาท สี่ ห้าหก ได้แล้วหก portal ไอ้ค่อนข้างแย่ที่เราต้องแปะของไว้ที่โซอี้ เราใช้ถอดของไปแล้วเฮ้ยคนนี้ก็มีวารัสนี่ไง ไม่รู้ผม portal หกผมเอาครักกับระเบิดไปโยนใส่หัวคุณ ปุ้งปังปุ้งปังปังปุ้ง รัมเบิน เนล่า มันหกยังไงนะหนึ่งสองไอ้สองตัวนั้นสามสี่คาตาห้าโอเคแต่สุดท้าย warrior หกแม่งก็เล่นกับไอ้นี่อยู่ดีนะเล่นกับพีเซิร์ฟอยู่ดีซึ่งตัวที่เก่งที่สุดใน warrior หกแม่งหายากด้วยผมบอกเลย ก็คือมอร์กาน่า <laughs> เพราะเราอยากได้ Witchcraft ด้วยถ้า Portal สิบโยนบอลลอนออกมาดูว้าวดีนะครับ แค่นี้ก็ว้าวแล้วนะสำหรับผม Portal สิบตอนนี้ได้ครั้งแรก อาแกงทำไมขึ้นอันเดียวเออว่ะ น้องอันนี้ คำถามก็คือว่ามันมันติดไหม Visual Bug ใช่ไหมครับ ใครก็ได้ตอบผมทีว่า Visual Bug ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ใช่หรือไม่ ใช่แหละ ใช่แหละที่แปลว่า แต่ถ้าโยนอัพปิ้งออกมาจะเก่งไหม จะเก่งมากครับ แล้วก็แถมทุบโต๊ะให้ด้วย หอ นี่ผมได้ลากันทาลิก ได้น้ำตาไปอีกอัน โอเคเราขาดล็อตอีกอันเดียว อุ้ยเฮีย มาแล้วว่ะ อุ้ยแล้วผมแปลงไอ้นี่ได้นะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ใช่ไหม อืม ไลท์ไม่เล่นใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ฝากนี่ก่อน ไม่เล่น ไม่เล่น โอเค เอ่อ มัน warrior มันใช้อะไรนะครับคนดู warrior ใช้หมัด ผมแปลง warrior ได้ ซึ่งผมจะแปลง อ๋อ ตีไม่ได้ ต้อง ต้องรอจบเกมก่อน จริงๆเล่นเค้กก็ได้นะ แต่ไม่เอา เค้กเล่นเบื่อแล้วอะ เค้กต้องไปหาโซลไก่กันคุม item ไม่เอา มันเสียเวลาน้องไม่ชอบ ไอ้นี่ได้ อุ๊ย item I love fucking freaking item แป๊บนึงนะ ตีอันนี้ออก แล้วแปลง warrior
I can't wait.
แล้ว warrior หก ตรงนี้ มีบาท นี้เกวนยินไหนก็ได้ เอเรียวผมลงทำไมอะ ลงทำไมไม่รู้ เพราะมันสองดาวเฉยๆ
The answer lies within. I can't wait. Here I am.
ไปกดสุ่ม ซี ซี เอาเฮียตา warrior หายไปแล้ว คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ ผมตื่นเลย ผมตื่นเลย ผม warrior ไบอาผมตื่นเลย คุณผู้ชมครับเฮียหลังตรงเลยสัตว์ หลังตรงเลยครับ น้ำตาผมจะแปะไว้ที่เกวนเนาะ เพราะว่า เพราะว่าเราต้องการ เราลง preserve นะ เพราะว่าเราต้องการไอ้นี่ไม่เล่น โอเค มันกินมันเหลือฟิลล่าใช่ไหม เพราะว่ามันต้องการอาร์คแองอีกหนึ่งอัน เออ ให้ขนมไปเลย เล่นร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือฟิโอล่าปะฟิโอล่าแทนใครอะไอ้ที่ใครกระจอกวะ แทนอากาลิเหรอ อยากใส่ไททันอะ ใส่อากาลิไปก่อนแล้วกัน ต้องการฮอต ฮะ ฮอตอะไร เมนูสามอาร์คแองไอเอ็น ฮอตอะไร ฮอตไม่ได้ โอ้ยเชี่ยไปอา warrior มันดูไปอา warrior น่ากลัวมาก น่ากลัวมากอันนี้น่ากลัวมากครับ โอ้โหมอร์กาน่าขอได้ปะมอร์กาน่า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  เออเราเหลืออะไรนะล็อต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 อยู่ที่เชฟนาล็อตอยู่ที่เชฟนา วิวันนี้ส่งเมนูครบได้ไงวะ วันนี้เหลือจะเชื่อนะครับผมสามารถหาไอเทมได้ตามบีฟหมดเลย Gwen สาม Archangel's มาแล้ว แล้วเราดูดเลือดเบิ่มๆจาก warrior หกดูดเลือดยี่สิบห้าเปอร์ถึกขึ้นอีกสิบห้าเปอร์ใช่ผมอยากขึ้นเลเวลเก้ามากเลยอะ Deadify อันนี้แปะเพราะว่าปั๊มเค้กนะไอตัวที่เหลือเนี่ย ไอเทมครบทุกเมนูวันนี้วันอะไร นั่นน่ะดิ เที่ยววันนี้วันอะไรวะครบได้ยังไงวะผมกัดฟันขึ้นเก้านะกัดฟันขึ้นเก้า ลากันมันลากันมันขาดแค่หนึ่งไอ้นี่ขาดแค่หนึ่งเวนเดี๋ยวไปหาเก้าและไอเทมยากๆทั้งนั้นจะส่งได้ ยังส่งได้เฉยไปที่ไบอาร์เฮ้ยหรือว่าผมไม่ต้องเล่นมอร์กาน่าวะผมเล่นเนโกะได้นะเนี่ย ได้แปลงกาย ได้วิชคราฟอ๋อไม่ ไอฟิลล่ายังไม่มา ฟิลล่าจะได้วิชคราฟ เมนูสามแม่งเฉยๆป่ะหรือบังคับตัวด้วยบังคับด้วยโอ้ย ทุกอย่างโดนบังคับหมดแหละน้อง มีอะไรไม่บังคับกูบ้างอ่ะห้าหนึ่งเจอกันครับเรามี Gwen สองตัวละห้าหนึ่งเจอกันบอร์ดเราควรแพ้นะเพราะว่าผมไม่มีอะไรสองดาวเลย สู้ไม่ได้นั่นแหละถูกแล้วดวงพี่ไม่มีใครบังคับดวงพี่ได้ ดวงสว่างหมา Gwen สามอาร์ค ชับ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  เลขแม่งขึ้นแบบทะลุเวอร์จัดอะเดี๋ยวต้องรอสองดาวกัน ตอนนี้แม่งบาง ไบอาร์สองบันเทิงมันไบอาร์สองผมว่าสบายอะ ผมยอมเสียเลือดกับมันเด้อจริงตัว warrior ข้างหน้าแม่งเก่งหมดเลยนะห้าบาทอะคามิวไดอาน่า มอร์กาน่าไบอาร์ ถ้าผมได้ไบอาร์รอบหน้าเราเติมเอลดิตได้นะเนี่ยเติมหมอเนี่ยแต่ผมว่าเติมแชปชิปเตอร์ดีกว่าพีเซิร์ฟก็เหลือแค่มอร์กาน่าอย่างเดียว มอร์คาน่า please ได้อะไร ได้สี่บาทสองดาว แล้วมันเอ้ยเมื่อกี้เหมือนผมลืมซื้อไอ้นี่ป่ะน่ะ แป๊บนึงนะ
This is so fun.
ไดอาน่า
Hmm, I feel a blizzard coming.
Gwen โอเค เหมือนลืมเหมือนผมลืมลืมซื้อเฟียล่าป่ะ คามิวอันนี้ฟิลล่ามาแล้ว เมื่อกี้ผมลืมป้อนอาหารนะครับผมยังไม่มีบัตรเติร์ด โอเค เฮีย Gwen สามอาร์ค ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ความสนุกกำลังจะมาความสนุกกำลังจะมา อุ้ยคามิวสองตัว ถ้าคามิวสองตัวผมไม่ป้อนอาหารไบอาละ ไอ้ ไอ้นี่ดอกไอ้นี่กระจอก เฮ้ยแต่ว่าผมไม่มีไอ้นี่ใหม่นี่หว่า
This is so fun.
warrior อีกตัวหนึ่งอะ ไม่เจอเลยเลยอะโอลาฟนี่ลงทำไมอะลงเพราะสองดาว เดี๋ยวเดี๋ยวขายโอลาฟ โอลาฟเล่นไม่ได้จริงๆโอลาฟเล่นได้นะใส่ ของไบอาแต่ว่าผมมีคามิวสองตัวแล้วอะ คามิวก็ได้ผมไม่ป้อนไบอาละ คามิวครับคามิว เฮ้ยขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน โอเคต้อง all in แล้ว ที่กู all in ตั้งนานแล้วเนี่ย ไอ้นี่มาใหม่แล้ว
Like magic.
ขายนี่ ขอร้อง
Sharp blade, sharp mind.
ใส่คามิวแทนเอ้ยผมใส่โอลาฟไปก่อนแล้วกัน นี่ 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 นี่โอเค อัพรอบนี้อัปเกรดบอร์ดเยอะนะครับผมได้ฟิลล่าสองโอลาฟสองโอลาฟสองอยู่แล้ว ได้มาจาก Loot Subscription โอ้ยคามิวดับร่วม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 ไอ้เหี้ยไม่มีแม่งเสือกมีไบอา ที่ไบอามันเลือดเลือดกูหายไปเพราะมึงอะไบอา เจาะเวทเจาะเวทไปอีกแล้ว ตัดฮิวก็ได้อะ ตัดฮิวตัดฮิว โอ้ยสเตอร์เล็กสเตอร์เล็กอะสเตอร์เล็กโอลาฟอะไม่ได้อะไรสักอย่างต้องการมอร์กาน่าครับมอร์กาน่าเพื่อ P Server สี่ ปั๊บ ปั๊บ ไอ้ชิ้นนั้นไบอากลับมาส่งตัวน้องมันตลกปะเนี่ย และอาหารที่กูป้อนไปมันคุ้มที่ไหนแล้วไบอา ไอ้เหี้ย คนร้องคือแล้วผมป้อนแล้วผมขายตัวที่ผมป้อนไปแล้วแล้วแม่งกลับมาอีก ต้องคามิวเท่านั้นนะตอนเนี้ย เกมมันเล่นไปแล้วมันเล่นผมนานแล้วเกมอะ เวนเอ้ย โอเค จะ top four เฮ้ยเมนูนี้จะ top four ว่ะเมนูนี้ก็จะ top four คามิว อ่าไม่ได้เลยเลยอ่ะให้คามิวคุ้มไหมไม่คุ้มอยู่ดี ผมต้องให้เราให้นี่แล้วกันได้ตายยากๆอุ้ยเดี๋ยวมันจะใกล้ top four แล้ว warrior ของเรา คามิวอ่ะไอ้ที่คามิวสองดาวเราเก่งเลยเว้ย คามิวสองดาวผมขายโอลาฟไปเลยตอนนี้ผมไม่กล้าขายโอลาฟเพราะว่า โอลาฟแบกให้ผมอยู่โอลาฟกับเกวนโอลาฟเกวนฟิลล่า โอลาฟ warrior โอ้โหจบ ยัง สกอร่าหก อ่ะผมขายโอลาฟนะ แล้วผมไปลุ้นคามิว มาเหอะน้องมาเหอะ เฮียไม่มาวันนี้มาวันไหนอันนี้ถ้าไม่ top four ก็คือ พอเกวนนะของของกากเกินอย่างน้อยถ้าสองอักเอ็นก็บูบับก็ยังดี ของแท้งอะมีอันเดียว
Hands off my field!
โหแม่งไม่ได้ด้วย
Now.
มอร์กาน่าก็ไม่ได้เหรอ
This is my domain. Here goes everything.
ไม่ได้อะ ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับ ตายแล้วปะเนี่ย อุ้ยเป็นโต้ขึ้น เดินไปตีแล้ว ชับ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 โอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
I feel a blizzard.
Top four ซื้อมังกรมาด้วย ซื้อมังกรมาด้วย ไหนมองกันหน้าผมมาเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยได้ได้ได้ โอเคโอเค โอเค
Neeko back in her Neeko skin.
เอ้ยใส่นี้ด้วยใส่นี้ด้วย Lich Bane เบนนี้ โอ้ย รอดได้ไงวะ แล้วดีนะบาทมาพอดีไม่งั้นผมซื้อ ฟิลล่าเอ้ยผมซื้อนี่สองแล้วกูแพ้นี่อยู่ดี โก็ยังแพ้สกอร่าหกเหมือนเดิม เวลเก้ามอร์กาน่าสองดาวของแท้งสามชิ้น ที่เหลือเป็นอะไรบาร์เตอร์ไพโล โอ้ย เหนื่อยชิบหาย ได้คลิปแล้ว โอเคเราอย่างน้อยเราได้ comp ตามสั่งของเราเฮียเลยโคตรเหนื่อยเลย comp ตามสั่ง Gwen สาม Arc นะครับรอดเฉยมันมันมีโอกาสสู้ได้อะถ้าถ้าของ Gwen เล่นแบบปกติต่อให้เรามีดูดเลือดจาก warrior ก็ตามแต่ว่ามันควรจะมีอย่างอื่นอะอย่างเช่นอาจจะ Edge of Night ไหม blue buff ไหมอะไรเงี้ยอืมไม่ใส่ดูดเลือดเลยผิดไหมไม่ผิดนะเพราะมันเป็น warrior หกมันดูดเลือดแรงมากแต่ละคนอะดูดเลือดแรงจัดแต่ว่าข้อเสียของ Gwen คือมันไม่มีอย่างอื่นมามาช่วยยื้อในการตายของมันอะก็คือแรงอย่างเดียว แบบเรายืนหลังสุดท้ายมันก็พุ่งไปอยู่ดี top four ได้ไง อ่ะที่เหลือมีอะไรอ่ะมาลอง recap ไปว่าทำไมเราถึง top four อันนี้คือจิงเค้กจิงเค้กหก อันนี้เวก้าเวก อันนี้บาร์เตอร์ บาร์เตอร์ไพโล อันนี้พอร์ทัลพอร์ทัลแปด อันนี้ก็บาร์เตอร์ไพโลก็เก่งเพราะ warrior หกนั่นแหละเก่งเพราะฟิลล่านั่นแหละฟิลล่าแม่งปาดตัวข้างหลังเลยเทหมดอะ แล้วข้อเสียที่เราจะต้องมานั่งสแลมสาม Arc ใช่ไหมเราไม่มีเจาะอะไรเลยเว้ย ไม่แต่ต่อให้ไม่มีเจาะผมจริงๆต่อให้ไม่มีเจาะผมว่าเฉยๆนะผมฆ่าตัวหน้าได้หมดเลยอะ อย่างบอร์ดไลท์อย่างเงี้ย เราก็ฆ่ามอร์กาน่าสองดาวได้ฆ่าทาริกสองดาวได้แต่ถ้าแค่ถ้าถ้าแค่เรามีเจาะมันก็จะเร็วกว่านี้นิดนึง ตามเปอร์เซ็นต์ที่เจาะมันขึ้นเออประมาณนั้นอ่ะอืมสกอร่ามันไปตบตัวข้างล่างให้หมดเลยไม่มีใครสู้สกอร่าหกได้ดู item แม่งเด็ก สกอร่าหกมีโอสามชิ้นมีมอร์กาน่าอีกให้เซอร์ลาเป็นสกอร่าเซอร์ลาแคทไวไลท์เบสอินสล็อตอาร์คแองคีตัดฮิวสกอร่าหกแคททีที item มันสวย item มันสวยหมดเลยครับเป็นของดีๆได้ที่หนึ่งไหมไม่ ไม่ไม่น่าไม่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 น่าหนึ่งผมว่าผมสู้บอร์ดนี้ได้บอร์ด บอร์ดวารัสเนี่ยแต่ว่าสกอร่าสกอร่าสู้ไม่ได้อยู่แล้วสกอร่ายากเกินสกอร่าหกมันฮิวอ่ะมันฮิวตัวหน้ามาคืนอ่ะ ต่อให้เราตีมันมันก็ฮิวสุ่มมาคืนเลยก็ได้ประมาณนั้นแหละที่สองที่สามอ่ะถ้าไม่เจออะไรสุดสายอ่ะก็ที่สองที่สามสนุกดีอย่าเสียดายเกมนี้ผมเสียดายอย่างเดียวเว้ยเสียดายไบอาร์มาก เลือดที่กูกรีดอะ เลือดที่ฉันกรีดให้เธอ ฉันกรีดตั้งแต่เลเวลแปดตอนฉันได้เธอมาฉันกรีด กรีดแล้วกรีดอีกกรีดแล้วกรีดอีกกรีดแล้วกรีดอีก ไม่มาตัวละครแบบนี้คือตัวละครที่ผมเกลียดนะตัวละครแบบทีโม่ตัวละครแบบไบอาร์แม่งคือตัวละครที่เก่งมากๆแต่ข้อเสียคือแม่งต้องเอาเลือดมาแลกไบอาร์เนี่ยผมมองว่ายังไม่เท่าไหร่เรายังมี option ในการที่ไม่กรีดเลือดโดยการรอมาสองดาวแล้วค่อยกรีดเลือดอ่ะไบอาร์ไม่เท่าไหร่ทีโม่เนี่ยหนักมากทีโม่คือใช้เลือดซื้อซื้อมาสองตัวแม่งก็ไม่การันตีว่าจะสองดาวอีก แบบเสียแล้วเสียเลยอ่ะแบบ อะไรเงี้ย
いる前に黙った、傷つく前に笑った、うなずく前に時短だ、流される前にやめ。